สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในห้องเรียนของโรงเรียนแกลมเมอร์ของเรานะครับ ว่ามาคุยกับอาจารย์ต้อมนะวันนี้มาคุมสอบนะในการตัดซอยผมทรงหนึ่งนะครับ อาจารย์ครับ มีลูกค้าจำนวนมากที่อยากจะได้ผมพองๆมากๆนะ ที่ บางคนกะโหลกศีรษะไม่สวยเลยแต่ก็อยากได้ผมพองๆเพื่อจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยนะครับ ทรงอันเนี้ย มีคนแก้ปัญหาด้วยยังไงฮะ
แก้ปัญหาได้ แก้ปัญหายกองศาตรงๆ
ครับ
เท่ากันหมดเป็น square เป็น square layer
ครับ
เท่ากันหมดเลย พอผมตกลงมาเท่ากันหมดปุ๊บ มันก็จะเป็นบล็อกลงมาทำให้ดูผมดูมี volume ดูพองขึ้นมาได้เลยอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ
ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ผมพองนั้น
และเนื้อผมก็จะ
ขึ้นอยู่กับการทำ layer โดยการยกผมขึ้นไปตัดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แล้วเนื้อผมก็จะหนาขึ้น หนาขึ้นพองขึ้น volume ขึ้น ที่ตอนนี้กำลังนิยมที่แบบว่าต้องการพองๆแล้วปลายเบาๆปลายนี่เดี๋ยวเราค่อยมาสไลด์ให้มันเบาลงได้
ครับ
ตรงนี้พองแล้วแล้วปลายต้องมาไล่ให้เบาลง
ที่ว่าที่ลูกค้าบอกอยากได้ทรงเกาหลีเกาหลีเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทรงแบบเกาหลีเกาหลีอ่ะที่ก็นิยมกันตอนนี้เด็กวัยรุ่นมาตัดกันดงดอกเห็ดทรงพองๆแล้วปลายตรงนี้เบาๆตรงเนี้ยเทคนิคนี้ได้เลย
มันก็คือ Square Layer ที่เรากำลัง
ใช่
สอนกันอยู่ในวันนี้นะครับ Square Layer คือการยกช่อผมขึ้นไปตัดนะโดยยก
90 องศาพื้นดิน
ให้ 90 องศาให้ตั้งฉากกับพื้นดินนะ
แล้วก็ตัดตรงๆเลย ครับ
นะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ นักเรียนทุกคนก็พยายามนะฮะที่จะยกองศาให้ตรงนะครับ ในทรง Square Layer หรือองศาเหลี่ยมที่กำลังสอนอยู่นะฮะโดยอาจารย์ธนากรหรืออาจารย์ต้อมของเรานะครับ
อาจารย์วัชรพลเปลี่ยนชื่อแล้วมีวัชรพลโรงเรียน เปลี่ยน ชื่อวัชรพลนะ
<laughs> ธนากรไม่รวยหรือไง
พัฒนาการไม่รวย
<laughs> วัชรพลรวยแล้ว <laughs> โอเคครับครับ เปลี่ยนชื่อนะครับอาจารย์วัชรพล นามสกุลยังโคกสันเทียเหมือนเดิมไหมฮะ <laughs>
ใช่